สามตุลาคมซ้ายมือเผด็จศึกเกียรติสำราญเจ้าของฉายาแข้งซ้ายไฟพเนียงขวามือ ผาดโผนเดชฤทธาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ที่เวทีราชดำเนิน นี่เป็นอดีตแชมเปี้ยนรุ่นเดียวกันครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทั้งคู่สวมกางเกงสีแดงนักชกจากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราครับเผด็จศึกเกียรติสำราญอายุยี่สิบสามกางเกงสีน้ำเงินนั้นนักชกทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับ อายุยี่สิบผาดโผนเดชฤทธานี่คือคุณปิงภูธรครับ ผู้จัดการของกางเกงสีน้ำเงินคนนี้ครับ กรรมการวิรัตวิลารักษ์สับมือให้ชกกันแล้วครับหนึ่งและสองรวมกัน นักชกค่าตัวเงินแสนด้วยกันทั้งคู่ครับแสนเต็มๆแล้ว แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนรุ่นเดียวกันครับอดีตนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ เผด็จศึกนั้นแข้งซ้ายไฟพเนียงครับแข้งซ้ายนั้นเตะจัดมากนี่คุณ ประเทืองทองผักแว่นครับสตาฟเทรนเนอร์ของเผด็จศึก ผาดโผนนั้นมวยรูปเหลี่ยมตอนนี้นี่แหมหลังจากได้แชมป์มาแล้วนี่ เก่งจริงๆครับเก่งขึ้นเยอะแล้วไปพลาดท่าโดนหมัดของหนึ่งสยามเกียรติวิเชียรเข็มขัดกระเด็นจากเอวไปครับคราวนี้กลับมาทำฟอร์มเพื่อจะตามล่าตามล้างหนึ่งสยามอีกครั้งหนึ่งครับ หากวันนี้ชนะก็มีสิทธิ์ได้ชิงแชมป์คืน นี่แหละครับแข้งซ้ายไฟพเนียงทำงานแล้ว ผาดโผนโต้แข้งขวาเหมือนกันนี่เป็นถือว่าเป็นสุดยอดมวยจังหวะฝีมือในรุ่นกลางนะครับ เก็บแก้บังอาวุธกันเก่ง เผด็จศึกขยับขยับเข้าไปหา วางแข้งผาดโผนดึงหน้าหลบจะเอาคืนยิงหมัดก็จะอัดแข้งเลยครับแต่ว่าเผด็จศึกนั้นยกแข้งซ้ายบังไว้ก็ทำไม่ถนัด ขึ้นมานั้นผู้ชมให้เสมอผาดโผนนะครับเสมอกางเกงสีน้ำเงิน เพราะว่าเป็นมวยไม่ค่อยมีจุดอ่อนครับเผด็จศึกนั้นคางของแกนั้นคางกระจกโดนไม่ได้ครับ เอาละครับโดนไถนาแล้วแทงเข่า จังหวะฝีมือมวยคู่นี้ดูสบายตาสบายใจครับไม่เรียกว่าไม่อำมหิต ขยับล่อหล่อครับหมดยกที่สอง ก็เข้ามุมให้น้ำให้ท่าครับคุณปิงภูธร คุณปิงบอกว่าให้เตะขวาก่อนครับเตะแล้วคาไว้อย่ารีบยกลงครับเพราะว่าถ้าเตะขวาก่อนจะเป็นการชิงเตะซ้ายของเผด็จศึกนี่คุณเพชรน้อยมาสอนเหมือนกันสอนเผด็จศึกครับ คุณเพชรน้อยก็ให้ยึกยักเล่นจังหวะฝีมือครับหมดยกที่สองก็ยังเสมอผาดโผนเหมือนเดิมครับ ยกที่สามครับ ชมกันต่อครับจบคู่นี้แล้วยังมีแสนไกลกับยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมิแล้วก็แซมสันอีสานพบกับวีรพลสาพรหมคือวันนี้ยอดพระเอกนักมวยหกคนนั้นเป็นมวยเงินแสนทั้งหกคนเลยครับ นานๆจะมาบรรจบกันสักทีหนึ่งวางแข้งซ้ายแต่ยกบังเอาไว้ได้ครับผาดโผน เผด็จศึกนั้นออกแข้งซ้ายต้องจัดต้องเร็วแล้วครับเพราะว่าผาดโผนแกยกบังเก็บอาวุธเก่ง ขณะนี้สถานการณ์เสมอกางเกงสีน้ำเงินนะครับ มวยใต้แต่ผิวเนียนครับผาดโผนนักชกจากนครวางแข้งขวาแล้วนี่ครับเตะแล้วอย่ายกลงเร็วครับ เตะแล้วคาค้างเอาไว้ดึงหน้าหลบแม่สายตาดีครับ วางแข้งโดนแล้วไม่โดนยกบังเอาไว้แม่แข้งซ้ายไฟพเนียงออกไปสองแข้งเร็วแรงแต่ว่าผาดโผนยกเข่าบังเอาไว้ได้หมด ผาดโผนวันนี้นี่เตรียมมายกเข่าบังแข้งซ้ายโดยเฉพาะนี่หลักหินวสันตสิทธิ์ครับ มาเชียร์ผาดโผนค่ายเดียวกัน ดึงว่าดูครับวางแข้งด้วย เผด็จศึกนั้นขวานั้นเอาไว้ยืนครับซ้ายเอาไว้อัดคู่ต่อสู้ยกบังเอาไว้ นี่ครับ ถือว่าเป็นสุดยอดฝีมือในการแก้กันบังอาวุธเก็บอาวุธ ออกไปแล้วนี่เก็บกันได้บังก็ได้ก็ไม่เจ็บตัวครับขยับขยับเข้าไป วางแข้งก็ไม่โดนอีกครับแข้งซ้ายไฟพเนียงวันนี้ยังไม่ทำงานโดนแล้วไถหน้า แทงไม่ได้ครับผาดโผนยกบังเอาอีก เอาแล้วครับยกบังไว้ได้หมดครับดูครับ ผาดโผนนี่ชกมวยฟรีๆสบายๆครับแขนไม่รีบร้อนดูครับไถหน้าแทงเข่าเจ้ากันครับคนละดอกวางแข้งได้แล้วเอาแล้วครับ ลูกนี้ทำไมก้มหลบได้เรื่องเลยฟันศอกทีหนึ่ง ว่าทันกันครับ ผาดโผนนี่คงจะซ้อมหลบแข้งไว้อย่างดีแล้วครับหลบล่างหลบบนมีหมดวางแข้งเอาแล้วครับโดนไถอีกแล้วไถหน้าแทงเข่า แม่แต่แทงไม่ถนัดครับวางแข้งซ้ายทีหนึ่ง แม่ผาดโผนต้องคิดหนักเหมือนกันครับเตะขวาที่ไหลโดนจับไถหน้าทุกทีเอาอีกแล้วครับดูครับ เอาแล้วครับโต้เหมือนกัน จับติดไถดีๆนี่ยุ่งเหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้ผาดโผนยังไม่ถูกไถแจ๋วๆครับ วางแข้งโต้ วางแข้งถูกบังเอาไว้อีก มวยคู่นี้เก็บอาวุธแข้งกันดีเหลือเกินครับเตะขวาก็บังได้เตะซ้ายก็บังดีขยับล่อหลอกครับหมุนออกไป ดูการ์ดของผาดโผนครับสบายๆหมดยกที่สาม เผด็จศึกยังไถนาไม่ดีนะครับจับยังไม่กระชับ วางแข้งดึงตัวครับผ่อนหนักเป็นเบา วางแข้ง แล้วก็แม่ละครับคาไว้ครับไม่รีบเอาลงครับโดนแล้วครับลูกนี้ จับไม่กระชับครับแทงไม่ได้ครับดูครับพับเข่าบังอาวุธได้อีกครับแล้วศอกด้วย ผาดโผนวันนี้เตรียมเตรียมมาแก้กันอย่างดีครับ คุณปิงบอกว่าเขาจับขาแล้วมึงก็กล้าโหนตัวแล้วไม่คว้าคอมันมานะ จับขาต้องรีบคว้าคอครับสูตรของแม่ไม้มวยไทยครับครูตุ้ยเคยสอนไว้ครับพับขาคว้าคอครับเมื่อโดนจับขา หมดยกที่สามครับยังเหมือนเดิมครับเสมอผาดโผนครับมวยจังหวะฝีมือนี่ ยังคุมเกมกันไว้ได้ครับ เสมอกางเกงสีน้ำเงินนะครับ ขึ้นยกที่สี่ คุณปิงบอกว่า โดนจับขาให้กล้ากล้าคว้าคอหน่อยครับเขาจะได้ไถนาไม่ได้เอาแล้วครับวางแข้งซ้ายไฟพเนียงไปทีนึงแล้ว เผด็จศึกในแข้งซ้ายนี่เตะหนักทั้งตั้งแต่ยกหนึ่งถึงยกห้านะครับแต่วันนี้นี่ผาดโผนเตรียมมากันอย่างดีเลยครับ เขี่ยสักทีหนึ่งก่อนวางแข้งวางแข้งเอาแล้วครับไถนาไถนา เอาแล้วครับแม่ลูกนี้เตะครับไม่ได้ปัด ผู้ชมก็เฮครับคิดว่าปัดแบบยูโดแต่กรรมการเห็นว่าเป็นการเตะครับ เตะลักษณะเกี่ยวครับไม่ผิดกติกา ขยับล่อหลอก ดูครับชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบกันแล้วครับคู่นี้ ขยับล่อหลอกวางแข้งก็ถอยออกไป เอาแล้วครับ ปัดอีกทีหนึ่งแล้วลูกนี้เป็นปัดครับกรรมการบอกลูกนี้เป็นยูโดไม่ได้ครับลูกเมื่อกี้นี้ได้ เป็นการเอาครับแฟนประท้วงกองเชียร์ของเผด็จศึกขว้างกระบอกน้ำแข็งพลาสติกลงมากลางเวทีแล้วครับที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ ยกบังเอาไว้ เป็นการขว้างบีบกรรมการไปในตัวแล้วครับว่าอย่าลืมนะเมื่อกี้นี้ผาดโผนผิดกติกานะ ให้คะแนนต้องระวังหน่อย อย่างว่าครับกองเชียร์เขามีวิธีบีบหลายอย่างขยับล่อหลอกครับเผด็จศึกเตะแล้วไม่กล้าไม่กล้าปัดแล้วครับกลัวกรรมการเตือน เอาละครับ ยกบังเอาแล้วครับวางแข้งเผด็จศึกโต้ขวาไม่เข้า คู่ขี้ครับมวยคนนี้ดึงตัวมา วางแข้งไม่เข้าอีกแล้ว ขยับขยับเข้าไป ยกสามนั้นผาดโผนได้นิดนิดครับได้เหลื่อมนิดนิดแต่ว่ายกนี้นี่เผด็จศึกได้หน่อยหน่อยยกบังอีกแล้วเอาละครับโต้ไม่เข้า ขยับขยับเข้าไป ไถแล้วไถแล้วไถไถแทงลมเอาแล้วครับ ผาดโผนเสียลูกไว้แม่กองเชียร์ ชอบใจมากกองเชียร์เผด็จศึก ทั้งกับคุณประเทืองคุณเพชรน้อย เอาละครับยกนี้เผด็จศึกได้ชัดเจนแจ่มใสแล้ว ขยับขยับเข้าไป ผาดโผนต้องเดินแล้วครับได้ยกสามนิดหนึ่งยกสี่มาเสียหน่อยหนึ่งวางแข้งไถไม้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 แม่ไถยังไม่ถนัดครับ ว่าผาดโผนลูกนี้ประคองตัวได้ดีครับดึงหน้าแล้วโต้ไม่เข้า ผาดโผนต้องเดินแล้วครับว่ายกนี้ดูเหมือนว่าจะเสียหน่อยๆครับโดนโต้ด้วยขวาเหมือนกัน เดินเข้าร่องแข้งเผด็จศึกซะแล้วเอาแล้วครับวางแข้งวางแข้งอีกทีนึงไม่โดนเผด็จศึกเตะกราดเอาไว้ ว่ามวยคู่นี้นี่ทันกันครับได้คนละหน่อย ยกสามเป็นของผาดโผนยกสี่นี่เป็นของเผด็จศึกเตะไม่เข้าครับสามดอกยกบังไว้ได้หมด คุมแล้วครับเผด็จศึกคุมแล้ว คุมนั่นหมายถึงคุมรูปมวยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าเหลื่อมมาพอสมควรแล้วก็ไม่ผลีผลามวางแข้งไม่เข้าครับ ถ้าว่าคุมในส่วนปลายยกที่เหลือนี่ถ้าหากไม่เพลียงพล้ำก็ได้คะแนนกับโต้ประคืนเหมือนกันยกนี้ชนะแน่ หมดยกที่สี่ครับ เอาละครับ ยกหนึ่งสองเจ้าสามผาดโผนได้นิดหนึ่งสี่เผด็จศึกได้หน่อยหนึ่งเอาละครับปัดลูกนี้แม่เสียเลยครับ กรรมการเตือนตรงนี้ถ้าคะแนนเท่ากันและโดนเตือนนี่เสียนะครับยกนั้นจะแพ้นะครับกรรมการจะถือว่าชกผิดกติกา ไถนาครับเผด็จศึกไถบ้างไถลูกนี้สวยงามนะครับเสียรูปเสียเหลี่ยมเลยนะครับลูกนี้มาเกือบจะตามน้ำไปแต่ว่ายั้งเอาไว้ได้ สี่ยกเจ้ากันครับ แหม คุณเพชรน้อยเครียดเลยครับเพราะว่ามวยสี่ยกเจ้านี่มันชิงดำนี่มันเสียวครับ คุณปิงบอกอีกยกเดียวนะแม้ว่าดูดูว่าจะเจ้าแต่ว่าบนล็อกนั้นผู้ชมบอกว่าผาดโผนได้เปรียบนิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆครับ ก็ชิงดำแล้วครับมวยรูปนี้ชิงดำแต่ว่าเชื่อของอนาคตของผาดโผนว่าแก้กันดีกว่าแม้ว่ายกสี่จะเสียไปนิดหนึ่งแต่ว่าหมดยกที่สี่แล้วได้เปรียบแค่ปลายจมูกครับกางเกงสีน้ำเงินมวยคู่นี้ก็ชิงดำครับพูดกันตรงๆเลยก็คือชิงดำ ชมกันครับยกที่ห้าครับว่ามวยชิงดำเขาชกกันยังไงครับเอ้าแล้วครับต่างคนต่างโต้ไถหน้าแทง เจ้ากันครับ ชิงดำนี่อย่าหลุดนะครับหลุดกันดอกเดียวมวยฝีมือนี่ไปได้เหมือนกันเขี่ยๆไม่ได้แต้มครับเมื่อสักครู่นี้ ท่านชมจับตานะครับมวยนี่เป็นยกสุดท้ายแล้วมวยชิงดำอยู่ที่ยกนี้ครับใครแพ้ใครชนะ วางแข้งสวยครับตรงนี้แหมแน่นเหลือเกินแข้งขวา เผด็จศึกไม่ผลีผลามเอาคืนครับ อดใจไว้ก่อน คอยจังหวะดีๆครับผลีผลามไม่ได้ ขยับขยับเข้าไปมวยนี่พอชิงดำนี่มวยเงินแสนนี่เกรงนะครับหลุดไม่ได้อ้าวแล้วครับเคลียร์กันไม่เข้าลูกนี้ก็ถือว่าไม่ได้แต้ม ผาดโผนขยับล่อหลอกวางแข้งก็ยังติดกันอยู่ครับอีกคนหนึ่งเตะติดอีกคนเตะผิด ยังเจ้ากันอยู่ครับสถานการณ์ตรงนี้ ผู้ชมก็เงียบเลยนะครับเพราะว่าเกรงทั้งทุกฝ่ายครับเชียร์คนไหนก็เกรงเหมือนกันหมด ออกแข้งซ้ายเมื่อสักครู่ก็บังเอาไว้ได้อีกไม่เสียครับ มวยนี่ถ้าเก็บอาวุธได้ก็ไม่เสียเหลี่ยมไม่เสียแต้ม นี่ยกสุดท้ายครับ วางแข้งไม่โดนครับหนีออกไปทันอีก อย่าหลุดนะครับหลุดดอกเดียวนี่แหมต้องวิ่งตามกันเรียกว่าน้ำบานทีเดียวครับ ดูครับ เตะไม่โดนอีกวางแข้งเอาแล้วครับลูกนี้โดนโต้มาคืนดึงตัวหนีคุณเพชรน้อยชอบใจมากครับบอกว่าโอ้โหลูกนี้ชัดเจนเผด็จศึกบังเอาไว้ผาดโผนจะต้องเอาคืนเอาคืนเอาแล้วครับเอาคืนมาได้แล้ว เบาหน่อยแต่ว่าได้สองดอกก็ถือว่าได้คืนมาแล้วครับเจ้ากันอีกแล้วครับ ดูครับถ้าเสียแล้วต้องรีบคืนครับ วางแข้งอ้าวแล้วครับประสานกันอย่างนี้ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ มวยยกสุดท้ายชิงดำนี่ต้องชกกันอย่างนี้แหละครับผลีผลามไม่ได้แล้วก็เสียทีหนึ่งต้องคืนทันทีครับวิ่งตามคืนให้ได้ไม่อย่างนั้นจะแพ้ทันทีครับขยับล่อหลอกกันครับพยายามหลอกให้เสียจังหวะ วางแข้งไม่เข้าครับยกบังเอาไว้อีกครับผาดโผน เสียงปี่กลองก็เชิดแล้วนะครับใกล้จะหมดยกเต็มทีแล้ววางแข้ง ไถไถอ้าวโอ้ยลูกนี้เอาเลยครับโดนเตะชายโครงจะไถเขาตัวเองไถไม่ได้เสียเหลี่ยมเลยครับ เอาครับเผด็จศึกจะต้องเดินเอาคืนให้หนึ่งทีครับหนึ่งดอกเตะยกบังเอาไว้อีกแล้ว มาชิงดำไปเสียดอกเมื่อสักครู่นี้ครับ เผด็จศึกจะต้องเอาคืนให้ได้ครับเดินแล้วครับขยับขยับนี่ครับเงือเท้าซ้ายไว้แล้วจะเอาคืนยกบังเอาไว้อีกดูครับเตะเบาโดนโต้โต้เอาคืนอีกแล้วครับ แม่ผาดโผนดูท่านทำแอคเลยครับพอได้คืนแล้วทำเฉยเลยครับวางแข้งเผด็จศึกไถเตะไม่เข้าอีกครับหมดยก ว่าดูครับกรรมการ จะว่ายังไงครับเผด็จศึกไปหลุด จับเข้าได้จำท่าจะไถนาแต่ไถไม่ได้ครับลูกนั้นแหละครับโดนเตะชายโครงจะแพ้ลูกนี้หรือเปล่า เผด็จศึกก็ดูให้คะแนนครับคู่ขี้เหลือเกินกรรมการว่าไง กรรมการไปทางน้ำเงินครับเอาละครับมวยคู่นี้มีโอกาสล้างตาครับ เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ดูครับหลุดดอกนี้ครับดอกที่ผาดโผนเตะชายโครงลูกนี้เต็มๆครับเผด็จศึกจะไถนาครับแต่ไถไม่ได้โดนกดคอเสียหลักลูกนี้ครับเสียรูปเสียเหลี่ยมแล้วก็โดนเตะกินเปล่าแล้วก็แพ้ครับพยายามจะเอาคืนครับยกบัง ดึงมาได้ปลายเท้าโต้ด้วยซ้าย โดนแล้วคืนด้วยขวาอีกทีหนึ่งนี่แหละครับไม่เสียครับไปได้ดอกขวาดอกเมื่อสักครู่นี้แหละครับ